ข้าเคยถูกหักหลังถึงสามครั้ง จึงเข้าใจว่าทุกอย่างบนโลก ล้วนเป็นสิ่งหลอกลวงทั้งเพ ความโกรธของข้าจะไม่มีวันดับสูญ หนึ่งคือเทพ ผู้สร้างข้า ผู้ซึ่งเป็นมารดาของข้า ผู้ซึ่งเห็นพลังอำนาจอยู่เหนือสิ่งอื่นใด และทอดทิ้งคนไร้ประโยชน์อย่างข้าไปในที่สุด สองคือมนุษย์ ครอบครัวของข้า เพื่อนของข้า ผู้ซึ่งถูกความกลัวเข้าครอบงำ และเห็นตัวข้าเป็นเพียงสิ่งน่ารังเกียจ และสามคือผู้ที่เหมือนกับข้า ความหวังของข้านกน้อยที่กระทั่งปีกก็ยังไม่แข็งแรง ผู้ซึ่งถูกควบคุมด้วยอายุขัยของชีวิต และทรยศต่อคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับข้า มนุษย์นั้นเชื่อใจไม่ได้ และเทพก็ทำให้ข้าเกลียดชัง ข้าจึงละทิ้งทุกสิ่ง และเย้ยหยันทุกอย่างในโลกล่า จิตใจของข้าต้องไม่แปดเปื้อนด้วยมลทินทางโลกอีก และละทิ้งจากความรู้สึกต้อยต่ำเยี่ยงมนุษย์ ส่วนที่ว่างเปล่าของข้าจะขาวสะอาดบริสุทธิ์เฉกเช่นยามถือกำเนิดใหม่ และถูกเติมเต็มด้วยหัวใจอันเปลี่ยนไปด้วยพลังของเทพเจ้า <laughs> อย่าได้กังวลไปเลย ความเจ็บปวดมันก็เพียงชั่วพริบตาเท่านั้นแหละ ยุคสมัยของพวกเธอ กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว